บ้าชะมัดเลย ไหนบอกว่าจะมาไงเล่า
นี่เรื่องขอรับงานโรงเรียน เหมือนงานวัดเลยนะขอรับ
ใช่ก็ทำนองนั้นละ ว่าแต่จะทำไงดีอ่ะ ฉันไม่ได้เอาเงินมาซะด้วย
เดี๋ยวเข้าไปกินที่นั่นกัน
แย่จังเลยเราก็หิวเหมือนกันนะ
ฮิคารุตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ตรงนั้นเขากำลังเล่นโกะกัน ไปดูกันเถอะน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 ะ
แค่ไปดูเฉยๆนะ
นี่เป็นปัญหาระดับกลาง ให้วางหมากได้3 ตานะครับ
อืม ถ้าหมากดำเรียงอยู่อย่างนี้หมากขาวก็ต้อง แบบนี้
ถ้างั้น ก็โดนแบบนี้สิครับ
โอ้โหจริงๆด้วย แย่เลยแย่เลยยากกว่าที่คิดอีกนั่นเนี่ย
ฮิคารุ หนังสือเล่มนี้
ฮะ เทคนิคการเล่นโกะโดยโทยะเมจิน
นี่เป็นของรางวัลสำหรับคนที่เล่นผ่านทั้งหมด น่าจะลองหน่อยไหมล่ะ
ฮิคารุอยากได้อยากได้
เฮ้ยรู้แล้วนะรู้แล้วนะโถ่
เชิญเลย
ขอบคุณ
เรียนชั้นไหนเหรอ
ชั้นประถมปีที่6ครับ
ถ้างั้นก็เอาง่ายๆหน่อยก็แล้วกันนะ เอานี่
รูปแบบนี้ฉันเล่นเองก็ได้ สาอีเงียบๆเลยนะ
ขอรับ
โอ้โหเก่งมากเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
นี่ของรางวัล
กระดาษทิชชู่เหรอ ขอที่ยากกว่านี้หน่อยสิ
เอาที่ยากกว่านี้เหรอ แน่ใจนะ
ซาอิช่วยหน่อยนะ
ขอรับ
งั้นลองข้อนี้ก็แล้วกัน ฉันเองก็จะแก้ไม่ได้เลย วางได้แค่3 หมากนะ เพราะ
โอ้โห
ถูกต้องด้วย
เร็วจังเลยนะยังถูกด้วย
อ้าวน้ำผลไม้
ขอข้อที่ยากที่สุดสำหรับมืออาชีพเลยไม่ได้เหรอ
ข้อที่ยากที่สุดเหรอ ถ้าแก้ข้อนี้ได้ก็เก่งเท่าโทยะอากิระเลยนะเนี่ย
โทยะอากิระ ฉันรู้จักเขานะ เขาเก่งมากเลยเหรอ
มีคนบอกว่าเขาสอบเป็นโปรได้สบายๆ เห็นว่าตอนนี้กำลังสอนหมากชี้แนะให้กับพวกผู้ใหญ่ ถ้าเป็นโทยะอากิระจะต้องแก้ปัญหาข้อนี้ได้แน่นอน อ่ะลองดู ได้แค่หมากเดียวนะ
อากิระทำได้แน่ ดีละ
ลองเล่นเองไหมขอรับ มารยาท
หมากยึดที่ว่าอยู่ตรงนี้ไง
ฮะ
ทำอะไรของนายเนอะ
ฮะเล่นโกะแบบนี้มันน่าเบื่อจะตายไปเจ้าโทยะอากิระนั่นก็เคยแพ้ฉันอย่างราบคาบมาแล้ว ฮะ มาเล่นหมากรุกกันดีกว่านะ <laughs>
โทยะแพ้นายเหรอ ระดับมือโปรจะแพ้นายได้ยังไงอ่ะ
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเจ้าเซอร์
หมอเนี่ยชื่อว่าคางะ เคยเรียนโกะห้องเดียวกันกับโทยะอากิระสมัยที่เขายังเป็นเด็กอยู่
เขาแก้ปัญหาโกะที่ยากขนาดนี้ได้ ชายผู้นี้ เป็นใครกัน
ซูซูอิ
ก็ทีนี้นะครับเราดูการ์ตูนไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า ข้อนี้เนี่ยข้อที่ซูซูอิบอกว่าต้องเป็นโทยะถึงจะทำได้เท่านั้นนะครับแต่ว่าคางะเนี่ยกลับทำได้นะครับแล้วซาอิเนี่ยก็เลยอึ้งไปเลยนะครับเอามาดูกันนะครับว่าข้อนี้เนี่ยมันยากขนาดไหนนะครับ ผมจะ ลอง ให้ดูนะครับว่ามันยากยังไง ไปดูกันเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะลอง นี่เราลองก่อนนะครับว่าลองแบบวิธีที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ สมมติเราโยนที่ตรงนี้ก่อนนะครับ วิธีอันนี้คือวิธีแรกที่หลายๆคนคิดแหละผมคิดว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้แล้วเนี่ยสมมติถ้าเกิดสีขาวคิดแบบสีขาวง่ายๆนะครับอย่างเงี้ยก็จะออกมาเป็นรูปประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็โดนโยนอีกทีนึงปุ๊บทีนี้จะเป็นรูป5ปังตอนะครับแล้วก็สีขาวก็จะตาย อ้าวแต่ว่าถ้าเกิดมันง่ายขนาดนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องถึงโทยะอากิระหรอกครับถึงจะทำได้นะครับเพราะว่าข้ออย่างเงี้ยผมว่าแบบประมาณ1ดั้งก็ทำได้แล้วถ้าเกิดมันออกมาเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ แต่ว่าข้อนี้มันก็ยากกว่านั้นนะครับ ขาวเนี่ยสามารถรับได้ที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสีดำเปลี่ยนเข้ามาเนี่ยแบบนี้นะครับสีขาวจะไม่กินนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสีขาวกินเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วอย่างนี้สีขาวจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สีขาวนะครับสามารถปิดที่ตรงนี้ได้แล้วสีดำเนี่ยจะไม่สามารถเชื่อมกันได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเชื่อมกันเนี่ย ก็จะตายหมดเลย3เม็ดนะครับ ไม่งั้นตรงนี้ก็เป็นห้องนะครับเพราะว่ากินเนี่ยยังไงก็เป็นห้องจริงแล้วนะ นี่ก็เป็นห้องจริงแล้วนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดนี้ก็เลยเป็นเม็ดที่ผิดนะครับ ทีนี้เรามาลอง โยนจากฝั่งนี้บ้างนะครับโยนจากฝั่งนี้เนี่ยสีขาวก็สามารถรับได้จากด้วยท่านี้นะครับรับได้เสร็จปุ๊บ สมมติสีดำพยายามจะฆ่าต่อนะครับอันนี้สีขาวก็ยังกินไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกินเนี่ยอย่างนี้จะโดนสกัดจุดนะครับ หรือว่าสกัดจุดนะครับนี่ตายแหละ สมมติโยนนี่ปุ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยสีขาวนะครับจะต้อง สร้างห้องนี้ก่อนนะครับแล้วพอสีดำเข้ามาเนี่ยสีดำทำลายห้องนะครับอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังครับคือสีขาวอ่ะห้ามปิดไปแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าปิดไปแบบนี้ สีดำจะสามารถทิ่มทำลายห้องนี้นะครับแล้วพอสีขาวกินเนี่ยสีดำจะก่อยาพิษได้นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะตายไม่ได้ แล้วสีขาวเนี่ยก็จะมีท่าอยู่นะครับ ก็คือสามารถเดินนี้ได้ ถ้าเกิดสีดำทิ่มเข้ามาเนี่ย สีขาวก็จะเชื่อมแหละ ทีนี้เนี่ย สีขาวจะมีทั้งหมด3ลมหายใจนะครับ แล้วก็ส่วนสีดำเนี่ย จะมีแค่2ลมหายใจ อย่างเงี้ย สีขาวก็จะกินก่อนนะครับ นี่ก็เป็นห้องจริง2ห้องแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้ก็เลยเป็นวิธีที่ผิดนะครับ ทีนี้แล้วสมมุติถ้าเกิดสีดำเนี่ยเขาเข้าไปเลยนะครับ สมมติเขาเข้าไปทำลายห้องเลยแบบนี้ สีขาวจะทำยังไงใช่ไหมครับ สีขาวเนี่ยก็สามารถเดินแบบนี้ได้เลยนะครับ สมมติสีดำต่อลงเนี่ย สีขาวรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะเป็น AB แหละ AB ตรงไหนนะครับ ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็คือจบแล้ว อันนี้ก็คือไม่ว่าสีขาวจะเดินตรงไหนสีดำเดินตรงไหนนะครับ สีขาวก็จะสร้างห้องอีกตรงหนึ่งได้นะครับ อย่างนี้ปุ๊บ อย่างนี้ก็สร้างห้องตรงนี้ได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะให้ดูวิธีที่ผิดอีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะอันนี้วิธีที่ผิดวิธีสุดท้ายนี้นะครับ เป็นวิธีที่ผมคิดวิธีแรกนะครับ ตอนที่ผมเห็นข้อนี้นะครับ ก็คือทิ่มลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ ทิ่มลงไปตรงๆแล้วเนี่ยก็คือผมมาคาดหวังให้สีขาวปิดถูกไหมครับ ถ้าเกิดสีขาวปิดเนี่ย อันนี้ผมก็เข้ามาโยนได้แหละ เข้ามาทำแบบสกัดจุดข้างในได้นะครับ แต่ว่าสีขาวเนี่ยเขาก็ต้องมีวิธีแก้อยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะมันคงไม่ง่ายขนาดแบบทิ่มเข้ามาตรงๆอย่างนี้แล้วจะตายนะครับ ไม่งั้นมันก็ ไม่จำเป็นต้องถึงโทยากีฬาก็ได้ถูกไหมครับ <laughs> อันนั้นเนี่ย สีขาวเนี่ยก็เลยสามารถรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วสมมติถ้าเกิดผมสกัดจุดเนี่ย สกัดจุดตรงนี้นะครับ สีขาวเนี่ยก็จะไปสร้างห้องตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ผมก็จะทำลายห้องต่อไม่ได้ อันนี้ก็ทำลายห้องต่อไม่ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยพอผมเรียนวอลเลชั่นนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงเห็นแล้วว่าแบบ วิธีที่ถูกต้องนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ นี้แล้วพวกเราก็จะมาดูกันนะครับวิธีเม็ดที่ถูกต้องนะครับ เม็ดที่ คางะนะครับ เอาหมากฝรั่งแปะไว้นะครับ ก็คือเม็ดนี้ครับ แปะไว้ตรงนี้ครับ คือพอดำเดินเม็ดนี้เม็ดเดียวนะครับ คือขาวเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยถือว่าตายทันทีนะครับ เอ้าหลายคนคงงง เอ้ามันตายยังไงนะครับ คือมันจะต่างกับเม็ดที่ผมคิดตรงที่ว่าถ้าเกิดสีขาวเดินแบบนี้ใช่ไหมครับ สีดำสกัดจุด สีขาวไปสร้างห้อง แต่พอเม็ดนี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ สีดำเนี่ยจะสามารถกลับบ้านแบบนี้ได้แล้วนะครับ นี้ปุ๊บเนี่ยสีขาวก็คือตายทั้งกลุ่มแล้วเนาะ แล้วสีขาวมีวิธีอื่นในการสร้างห้องอีกไหมนะ ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือสมมติเดินนี่ก็สกัดโดนสกัดจุดอยู่ดีนะครับ ก็คือตายแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันออกมาเป็นรูปนี้นะครับ ก็คือวิธีที่ฆ่านะครับ ก็คือเม็ดนี้เม็ดที่คางาแปะหมากฝรั่งนะครับ ทีนี้เพื่อนๆคิดว่าข้อนี้มันยากกันไหมครับสำหรับผมเนี่ยตอนที่ผมทำครั้งแรกเนี่ยผมก็ใช้เวลาโอ้โหพอสมควรเลยนะครับกว่าจะทำข้อนี้ได้ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ จบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ